นะสำหรับน้องเมย์รัชนกใช่ไหมเขามีการ
ใช่
โพสต์ภาพนะคะติดยศข้าราชการตำรวจ
ค่ะ
ประจำกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
อืม
นะคะซึ่งก็วันนี้นะคะทางน้องเมย์รัชนกอินทนนท์นะนักแบดมินตันหญิงทีมชาติไทย
ค่ะ
วัย ยี่สิบแปด ปีนะคะก็ดีกรีอันดับที่
อืม
แปด ของโลกในเวลานี้นะ
อืม
มีการโพสต์ภาพค่ะ
ค่ะ
โพสต์ภาพรวมชุดข้าราชการตำรวจประจำกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางซึ่งคาดว่าจะเป็นการปูทางไว้ในอนาคตหากเลิกเล่นแบดมินตันเนาะ
อืม โอ้ใช่ๆ
นะคะ ซึ่งน้องเมย์เนี่ยคุณผู้ฟังน้องเมย์เขาก็โพสต์ภาพดังกล่าวลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะที่มีทั้งภาพที่
อืม
สวมชุดข้าราชการตำรวจประจำกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแบบเต็มยศ
ใช
ภาพครึ่งตัวรวมถึงเครื่องหมายตำรวจสอบสวนกลางด้วยนะคะแล้วก่อนหน้านี้เห็นบอกว่ามีการเคยปฏิเสธนะในเรื่องของการเข้ารับราชการตำรวจมาก่อนหน้านี้นะคะเนื่องจากว่า
่ อืม
ต้องต้องการที่จะมุ่งมั่น
อาจะฝึก
มุ่งมั่นในการเล่นแบดมินตันอย่างเต็มที่ก่อนเพื่อเป้าหมายการคว้าเหรียญทองโอลิมปิกเกมส์แล้วก็ก้าวสู่มืออันดับหนึ่งของโลกนะคะแต่วันนี้น้องก็ได้มีการนี่เลยโพสต์ภาพนะติดยศข้าราชการตำรวจประจำกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะก็ยินดีกับน้องเมย์ด้วยนะนะคะเราเองก็ให้กำลังใจแล้วก็นะเห็นถึงความพยายามความมุ่งมั่น
เต็มที่ก่อน ค่ะ อายินดีด้วย ใช่
นะคะในการนี่แหละ
เห็นพัฒนาการของน้อง
แข่งขันแบดมินตันของน้องมาโดยตลอดนะคะก็
อืม นะคะ
ยินดีด้วยในทุกๆความสำเร็จของน้องในทุกๆด้านด้วยนะคะอืม
ทุก ๆด้านใช่ทุกความสำเร็จทุก ๆ ด้านของน้องนะคะเออ